มันปล่อยมือได้อยู่แล้ว
เนี่ยมันได้หมดเลยในมุมอ่ะ
เออ
เป็นโช้คเป็นลูกหมากอ่ะดีนะผมบังคับให้พี่เปลี่ยนลูกหมากเมื่อวานเนี่ย แม่งจบเลยเนี่ยโอ้ดีใจกันเนี่ย ไม่แต่ช่างถ้าทำงานจบมันมีความสุข ถ้าทำไม่จบมันหงุดหงิด เดี๋ยวตั้งใหม่ก่อน ทำผ่านเนี่ยมันมีความสุข6482สุรินทร์ครับ แคมรี่ ตั้งศูนย์ไม่ผ่านเมื่อวาน ครับ ได้ละเดี๋ยว ศูนย์ล้อสวยมากครับ ว้าว มุมไอ้แคมเบอร์ติดลบสองข้างช่างมัน เนี่ยล้อหลังครับ แต่มันก็ยังเข้าเขาอยู่ไม่เป็นไร เนี่ยล้อหน้าเห็นไหม ต้องเอาเมื่อกี้พวงมาลัยมันออกซ้ายครับ ออกซ้ายต้อง ออกซ้ายต้องเอานี้เข้าเอานี้ออกต้องเอาข้างนี้ออกหน่อย ต้องเอาข้างนี้ออกนิดหนึ่ง แก้ข้างนู้นโอ้ผิดไปตั้งเยอะว่ะ เอาข้างนู้นออกข้างซ้ายข้างนี้ออกนะเดี๋ยวแก้ข้างนี้มุมนี้ แก้ล้อหน้าซ้ายครับ ให้พวงมาลัยมันจะลงหน่อย ผิดเยอะไหมให้ดูก่อน ค่า เนี่ยแต่นี่โอเคขนาดนี้ผิดนิดเดียวเองผิดประมาณ2เกลียวครับไม่เยอะหรอก ผิด8น่าจะมันรอบหนึ่งหนึ่งรอบสองรอบ น่าจะขันเยอะเกินไปวานใส่ช่างเมาอ่ะวานเนี่ย